เอาละค่ะจากเรื่องของการท่องเที่ยวเดี๋ยวเราไปแลในเรื่องของการเกษตรเกี่ยวกับปาล์มน้ำมันกันสักนิดค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมกับผู้ประกอบการพัฒนาและส่งเสริมอุตสาหกรรมโอเลโอเคมีคอลค่ะ สร้างการเติบโตของอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันค่ะ นายศักดาพรรัตนสุภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านเป็นประธานเปิดการสัมมนาเผยแพร่ผลการดำเนินโครงการพัฒนาและส่งเสริมอุตสาหกรรมโอเลโอเคมีคอลเพื่อที่จะสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนของอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันค่ะ งานนี้จัดขึ้นที่โรงแรมวังใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มีผู้เข้าร่วมจากสถานประกอบการว่า70 คน โดยโครงการนี้เป็นความร่วมมือของอุตสาหกรรมจังหวัดกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือดำเนินโครงการแล้วก็มีการจัดทำบันทึกความตกลงรวมกับสถานประกอบการ10แห่งในการตรวจวิจัยเชิงลึก วิเคราะห์สภาพปัญหาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพปรับปรุงการผลิต เพิ่มศักยภาพการแข่งขันให้อุตสาหกรรมเนี่ยค่ะเติบโตอย่างมีทิศทาง อีกทางเป็นการพัฒนาบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญ เพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิต แล้วก็การบำรุงรักษาเครื่องจักรกันค่ะ
ครับรองผู้ว่าแกก็บอกว่าสุราษฎร์เนี่ยเราเป็นแหล่งปลูกปาล์มน้ำมันที่สำคัญของประเทศนะให้ผลผลิตมากที่สุด24%นะครับของผลผลิตรวมทั้งประเทศ มีโรงงานสกัดน้ำมันปาล์ม36 โรงถือว่าการบริหารจัดการปาล์มน้ำมันเนี่ยตามแนวทางอย่างมีประสิทธิภาพเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนจังหวัดสุราษฎร์ธานีสู่ Oil Palm City นะครับพัฒนาปาล์มน้ำมันคุณภาพอย่างยั่งยืนนั่นเองครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านรองศักดาพรท่านก็เดินหน้าในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพปาล์มน้ำมันครับ
ค่ะ ค่ะ